ตามทันแล้วตามทันแล้ว
ทักทายเพื่อนบ้านสบายๆค่ะป่วย
ชิบหายแล้วทุกคน
พี่แอนมังกรค่ะไปกับพี่เปล่า เมื่อมีคนบอกว่าเอ๋ยอ่ะไม่เห็นเที่ยวคนเดียวเลยนี่ไงมาแล้ว ก็ไม่เหงานะ อาจดูเหงาๆใช่ไหมคะแต่ความจริงก็คือ งงมาก solo trip กูคืออะไร หนูมีแค่นี้แหละ คุณน้าเอาปลามาให้ทาน
การได้มา moto camping ครั้งแรกคนเดียวแบบนี้ ถือว่าครบรสชาติแบบสุดๆไปเลยค่ะ เอาเป็นว่าทริปนี้เนี่ยเอ๋ยจะรอดไหม มาลุยไปด้วยกันกับ ChaOey Ride ค่ะ
เข้าแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะ เย้ สวัสดีค่ะทุกคนเอ๋ยนะคะ วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ สุพรรณบุรีแบบคนเดียว alone เป็นทริปแบบว่าปุบปับรับโชคอีกแล้วนะคะ รู้สึกแบบ อยากจะไปกางเต็นท์ camping คนเดียวบ้าง ปกติเนี่ยถ้าหากว่าใครติดตามก็จะเห็นว่าเราก็จะมีทีมงานไปด้วยเนาะมีแบบว่าตากล้องจริงๆเอ๋ยเห็นว่าแบบสุพรรณมันใกล้อ่ะมันใกล้กรุงเทพอ่ะแล้วถ้าเราไปคนเดียวมันก็อาจจะแบบเดินทางง่ายไม่เหนื่อยมากนะคะช่วงนี้ฝุ่นเยอะมากทุกคนเอ๋ยแบบแสบคอมากๆแบบมากๆถึงมากที่สุดเป็นแบบแพ้ฝุ่นอ่ะ ก็พี่ๆท่านไหนนะคะที่ ใช้ชีวิตนะคะในเมืองกรุงนะคะหรือว่าในบริเวณที่ฝุ่นเยอะก็ระมัดระวังตัวเองด้วยนะจ๊ะ <laughs> เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ <laughs> เสียงอะไรอ่ะ ไม่มีระเบิดอะไรใช่ไหมอะไรอ่ะตกใจ แกฉันหลอนไปหมดแล้ว <laughs>
ได้พักสักทีทุกคนนี่นะคะจะเป็นการขี่มอเตอร์ไซค์คนเดียวของเอ๋ยนะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนที่เอ๋ยจะไปแบบกางเต็นท์แคมปิ้งใช่ปะเดี๋ยวเอ๋ยอ่ะไหนๆอ่ะมันเป็นทางผ่านไปสุพรรณก็เลยตั้งใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปแวะแบบศาลหลักเมืองและข้างๆศาลหลักเมืองเป็นอุทยานมังกรซึ่งเราก็ไม่มีข้อมูลเลยหรอกแต่ว่าเห็นในรูปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากแวะไปจริงๆคืออยากไปไหว้พระขอพรแหละต้นปียังไม่ได้ทำบุญหรือว่าไหว้พระเลยนะคะก็เลย สักนิดนึงแต่ว่า มีหลวงพ่ออยู่ข้างหลังเอ๋ย ไหว้ตรงนี้เลยได้ไหม โอเคอ่ะแต่เดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะ ไป โอเคเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันต่อแล้วทุกคนไปลุย
จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะเป็นจังหวัดที่เดินทางง่ายสะดวกใกล้กรุงเทพมีที่ท่องเที่ยวจริงๆเนี่ยมากมายเลยก็คืออ่างเก็บน้ำหุบเขาวงนอกจากนี้นะก็จะมีอุทยานแห่งชาติภูเตยเขื่อนกระเสียวหรือว่าถ้าหากว่าแบบคนที่ชอบเที่ยวในเมืองหน่อยเนี่ยก็จะมีตลาดสามชุกชุมชนบ้านแหลมหรือว่าถ้ามาแบบโอ้โหเมืองจีนก็จะเป็นหมู่บ้านมังกรสวรรค์ค่ะ
เฮ้ยข้างหน้าเหมือน รถข้างหน้าคุ้นจัดแป๊บนึงนะ ดิฉันคุ้นมากเลยทุกคนแป๊บนึงทุกคนเหมือนเอ่ยเจอพี่ชิค พี่ชิคตามทันแล้วตามทันแล้ว ใช่ เฮ้ยพี่ชิคจริงด้วยพี่ชิคยกยก พี่ชิค พี่ชิคไปไหน
ไปสุพรรณ
สุพรรณอ๋อไปเหมือนกัน ไอ้เหี้ยทุกคน อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเราจะชวนพี่ชิคไปไหว้พระ เย่
บังเอิญมาก
แล้วแม่ไม่ถอดหมวกเลยเหรอ
เออไม่ถอดเลยคอนเซ็ปต์ไม่ถอดหมวก
นี่คือพี่จะไปไหนเนี่ย
พี่จะไปอุทยานมังกรค่ะไปกับพี่เปล่า
อ๋อที่มันอยู่ใกล้ๆศาลหลักเมืองใช่ไหม
น่าจะใช่ที่เป็นมังกรใหญ่ๆ
อ๋อจริงๆหนูว่าจะไปแคมปิ้งที่ด่านช้างพี่ชิคแล้วมันทางผ่านใช่ไหมแล้วแบบ เอาจริงๆก็คืออยากทำบุญเว้ยอ๋อเดี๋ยวพี่ชิคไปวัดมังกรอะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออนั่นหนูไปด้วย
ไปปะ
ไปได้ใช่ไหม
ไปได้
พี่มาคนเดียวเหรอ
ใช่ แล้วก็นัดเจอเพื่อนที่ข้างหน้า
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวหนูไปกับพี่ชิคแต่ว่าพี่ชิคหิวข้าวไหม
หิว
เรากินข้าวกันก่อนไหมพี่
ได้เดี๋ยวเราหา location ข้าวกัน
ก็คืออันนี้ใช่ไหมมังกร เขาให้ไปจอดมอเตอร์ไซค์ตรงนู้น เท่จัด อึบ เย่
ตอนแรกอ่ะฉันเข้าใจว่าฉันมาโซโล่ไงล่ะ เจอค่ะแล้วนอกจากเจอพี่ชิคก็คือเจอเพื่อนหยก ก็คือเจอเพื่อนสนิทอ่ะแต่ที่จริงๆกูไม่รู้เว้ยว่ามึงจะมาที่นี่กัน นี่ฮะกินข้าวพักกินข้าวก่อนนะคะ
เอาหนูอยากได้ซ่าซ่า
เหมือนกัน
แดงมะนาวโซดา
แดงมะนาวโซดา
เฮ้ยเดี๋ยวนะแดงมะนาวโซดากับน้ำอัญชันโซดา อันไหนมันดูสดชื่นหน่อยคะ เอาแดงมะนาวก็ได้ค่ะ
หนูเอาน้ำผึ้งมะนาว
ถามว่า
งงอะ
ถามทำไม
หนูเอาน้ำผึ้งมะนาวโซดาค่ะนี่ค่ะทุกคนพี่ชิคโฉมหน้าพี่ชิค
โฉมหน้าที่แท้ทรู
นี่คือโฉมหน้าพี่เชฟโฉมหน้าพี่ชิค
โฉมหน้าที่แท้ทรู
หน้าเราก็เหมือนกันอยู่นะเนี่ยพี่
ใช่ไหมเราก็พี่เพจนะเนี่ย
อุ้ยสวยอ่ะ กินข้าวกันค่ะหิวข้าวมาก หิวจัด แอร์เสียนี่ก็เป็นคาเฟ่เหมือนกันนี่
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะกินข้าวกันนะคะ
ว้าวที่ร้าน
อ๋อก็คือข้างๆนี้คืออุทยานมังกรใช่ไหมคะ
นี่เคย
ใช่ครับแล้วก็ข้างในมันเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์
นี่ผู้เชี่ยวชาญ
ลูกหลานมังกร
แต่วันนี้พี่หมิงนี่คือรู้เยอะเลยนะเพราะว่าใส่ชั่วใส่ชั่วใส่ชุดมังกร
ดู ดูชุดเขาด้วย
งั้นวันนี้นะคะทุกคนเราได้ไกด์ละ
ใช่สบายใจ
ก็คือเดี๋ยววันนี้ให้พี่หมิงเนี่ยเป็นไกด์พาเราเที่ยวแล้วก็แนะนำอุทยานมังกร
ใช่ค่ะคนในพื้นที่
พี่เป็นคนสุพรรณเหรออ๋อจริงเหรอ
จริงอยู่อำเภอที่มีน้อยที่สุดในประเทศไทย
มีอะไรน้อยคะพี่
มีประชากรน้อยที่สุดในประเทศไทย
จริงเหรอจริงเหรอ
ไทยอำเภออะไร
สองพี่น้อง
อ่ะถูกต้อง <laughs> เพราะอำเภอนี้มีกันอยู่สองคนพี่น้องก็ชื่ออำเภออะไร
ชื่ออำเภอไง
อำเภอสองพี่น้อง
เขาเล่นมุก
เขาเล่นมุกโอ้โหจบกัน
ไม่ทัน
ไม่ทัน
นี่ก็ไม่ทันเหมือนกัน
พี่หนูอ่ะเชื่อ
เราคิดจริงเหมือนกัน
มึงเอาจริงๆนะไอเดีย EP เนี้ยคือกูเที่ยวคนเดียวเว้ย ตัดภาพมา
เต็มเลย เที่ยวคนเดียวคืออะไร
กูงงมากเอ้ยเราไม่สั่งข้าวเหรอ ลืม
เลย
เนี่ยตอนนี้นะคะเรามากินข้าวที่ร้านเพกาว
ร้อนไหม
ร้อนแต่ว่าพี่เขาพัดลมให้เราหมดแล้ว
ให้เราหมดแล้ว
พัดลมเนี่ยพัดลมล้อมตัวเลยเนี่ย
แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวเราเข้าวัดอ่ะเราก็เย็นละ
ใช่ เลยละเริ่มมาแล้ว
ของเพื่อนย่อมดีกว่าของตัวเอง น่ากินเวอร์อ่ะนี่นะคะข้าวคั่วไก่
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
ใช่
ข้าวคั่วไก่
ข้าวก็มา
โอเค
อร่อย สุดท้ายของเรานะคะข้าวไข่คนกรุงไปค่ะทานค่ะ กินฮะ และ ตอนนี้ดิฉันก็ง่วงนอนเป็นที่เรียบร้อยอิ่มเรากำลังจะไปที่ไหนกันนะ
อุทยานมังกรค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปด้านในไปไหว้ศาลหลักเมืองก่อนแล้วเสร็จแล้วจะพาออกมาจุดรับพลังมังกรแล้วก็ศาลเจ้าไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนที่จะเดินทางต่อ
ใช่ก็คือไหนๆอ่ะเรามาสุพรรณแล้วเนาะเราก็ต้องมาเช็คอินกันสักนิดนึงไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลช่วงตรุษจีนนี่
ไปนอนไหมเดี๋ยวพี่ขับรถไปส่งให้
แล้วรถหนูอะพี่
เดี๋ยวพี่ขี่ไปให้
ไปรับพี่ชิงเองนอนในรถก็ได้ พี่ชิงขี่เลย
นี่กูมาเที่ยวทำไมเนี่ย <laughs> ทำไมกูไม่นอน คุณผู้ชมคะ next station เราจะไปที่อุทยานแห่งชาติมังกรดิฉันก็มาในแนว touring แต่คุณพี่ชิคของเรานั้นเจ๊ก็จัดเต็มมากนะคะ import มาจาก Korea
เฮ้ยไม่ใช่จีน Chinese
อ๋อนี่ China เหรอไปค่ะทุกคน let's go นี่ค่ะทุกคนอุทยานแห่งชาติมังกร นันศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณ อันนี้ขึ้นที่จอดมอเตอร์ไซค์
ศาลหลักเมืองสุพรรณเป็นศาลเก่าแก่ที่คนเคารพนับถือ เชื่อกันว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา และก็ได้รับการบูรณะหลายครั้ง ภายในศาลจะมีประดิษฐานเทวรูปพระนารายณ์หินสีเขียว และก็เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานมังกรสวรรค์ที่ผสมผสานวัฒนธรรมไทยจีน ที่เอ๋ยกำลังเดินอยู่ตรงนี้นะคะ ที่นี่เนี่ยไม่ได้เป็นแค่จุดถ่ายรูปสวยๆ แต่ก็ยังพาทุกคนเนี่ยย้อนเวลาไปสัมผัสเสน่ห์ของเมืองจีนแบบโบราณ ที่แบบว่าไม่ต้องบินไกลไปถึงเมืองจีนเลยค่ะ
นี่ มีดนตรีสดด้วยนะคะทุกคน เพลงช้า <laughs> รู้ว่าเพลงเร็ว ซื้อน้ำก่อนไปก่อนแล้วเอาชามะนาวแก้วหนึ่งค่ะลุง
Boost Energy อร่อย คืออันเนี้ยพอดีวันเนี้ยเขามีงานตรุษจีนก็เลยจะต้องอ้อมไปจอดรถข้างหลัง
อือฮึ
แล้วก็เดินผ่านหมู่บ้านมังกร
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะทะลุมาที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองก็คือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจะอยู่ด้านซ้าย
อ่า
ส่วนพิพิธภัณฑ์เนี่ยจะอยู่ด้านขวา ก็คือเข้าไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ได้
อ่า นั่นเดี๋ยวหนูขอไปไหว้ศาลหลักเมืองก่อน
ได้ค่ะ
โอ้มังกรสวยมากใหญ่มากอ๋อนี่ไงศาลเจ้าพ่อ หลักเมืองสุพรรณและนี่นะทุกคนเราจะต้องไปสัมภาษณ์เซาหลินกันสักนิดนึงนะคะว่าเป็นอย่างไรสวัสดีค่ะ นี่เซาหลินอ่อนโยนมึงเซาหลินอ่อนโยน <laughs> แต่เราจะต้องไปไหว้ศาลหลักเมืองแล้วสักนิดนึงเช็คอินซะหน่อยไหนๆก็มาสุพรรณกันแล้วนะคะ นี่นะคะก็เราอยู่ในศาลหลักเมืองจังหวัดสุพรรณนะคนเยอะมากพี่มีรู้ไหมว่าคือจริงๆศาลหลักเมืองจังหวัดสุพรรณนี่ก็คือเขามาขอพรอะไรกัน
ส่วนใหญ่ก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองขอเงินทองทำมาค้าขาย
อ่า อ่า อ่าเนาะแล้วเห็นบอกว่ามันมีจุดรับพลังมังกรด้วยใช่ไหมพี่ตรงไหนอ่ะ
ใช่ ใช่ ด้วยเริ่มแรกก่อนจะต้องไหว้เปิดทางฟ้าดินจุดที่หนึ่ง
ค่ะ โอ้
เสร็จแล้วก็ไหว้ศาลเจ้าพ่อ
ค่ะ
เรียบร้อยก่อนแล้วก็ไปที่ กระถางธูปใหญ่
อ่า
ตรงนั้นอะไหว้ตรงนั้นนะคือจุดรับพลัง
โอ้โอเค
ตรงนั้นนะที่เขาจะมีเทียน มีธูปอันใหญ่ที่เขาตั้งไว้
นี่นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาไหว้พระขอพรที่จังหวัดสุพรรณนะเอ๋ยว่าแวะมาที่ศาลหลักเมืองก็ดีนะก็คือเหมือนที่พี่หมีบอกเลยนะคะวิธีการไหว้นะแนะนำแต่ว่าเดี๋ยวเอ๋ยจะต้องมูฟแล้วไปไหน คุณพี่เดี๋ยวหนูจะไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวจากเนี่ยหนูต้องไปด่านช้างใช้เวลาประมาณแบบ1
อืม
ชั่วโมงกลัวว่าจะไม่ทันเดี๋ยวแบบกางเต็นท์ตอนกลางคืนแล้วเดี๋ยวหนูหลอน
โอเค โอเคได
<laughs> ได้โอ้ยดีใจมากที่ได้เจอพี่ชิค่
้ ใช เหมือนกันเลย
ปังๆใครนะคะพี่ๆคนไหนที่อยากติดตามนะคะติดตามได้ช่องทางไหนคะพี่ชิค
YouTube ก็ได้ค่ะ Facebook ก็ได้ค่ะชื่อเหมือนกันเลย Little Chic Big Bike ค่ะหรือว่า
ฝากพี่สาวหนูด้วยนะโอเคไปแล้วพี่บ๊ายบายเดี๋ยวยังไงอัปเดตจ้าขอบคุณมากเจอกันดีใจที่ได้เจอนะ
บ๊ายบายค่ะบอดี้ โอเคโอเค ใช่เหมือนกัน
บ๊ายบายหยกนี่เพื่อนหยก
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
มา กอดกอด เจอกันมึงโอเคบ๊ายบายพี่เชฟสวัสดีค่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเอ๋ยกำลังจะมุ่งหน้าไปที่ด่านช้าง Yescamp นะคะเดี๋ยวจะไปแวะซื้อข้าวเย็นก่อนเฮ้ย เอาจริงนะ โคตรร้อนเลย ร้อนแบบร้อนจะตุยเย่อะ <laughs> แดดมันแรงมากแต่เดี๋ยวต้องลุ้นกันนะว่าแบบตอนกลางคืนแบบลมมันจะเย็นไหม ตอนนี้คือรู้สึกแบบ อยากรีบไปถึงแล้วเพราะว่า รู้สึกแน่นหน้าอกแล้วก็หายใจไม่ออกนิดหน่อยนะคะแต่ว่า ได้อยู่เพราะว่าเมื่อกี้กินน้ำไป โอเค โอเคถึงแล้วไม่ไหวแล้วพักก่อน ไม่ซื้อค่ะ นี่ภูเขาหัวโล้น <laughs> ตอนนี้พอแบบตอนเย็นแล้วอากาศมันก็เริ่มเย็นนะ นี่บ้านไร่บ้านไร่ อุ้ยสวย โอ้ยสวยมากอ่างเก็บน้ำสวยมาก เหมือนทะเลเลย ทุกคนเหมือนทะเลเลย โอเค ถึงแล้วทุกคนโอ้ finally มีเด็กๆบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปทางไหนล่ะนี่ หนูมาถูกไหมเนี่ย ถึงแล้วค่ะทุกคน จะมีมุมที่เราแคมป์ได้ก็คือมุมนี้ที่เอ๋ยจองไว้ Yeah so very nice เฮ้ยถึงแล้ว เก่งมากสุธาดา เก่งมาก ถึงแล้วนะคะนี่เลยทุกคนและที่นี่นะคะก็คือด่านช้าง Yescamp นั่นเองนะคะก็เป็นลานแคมปิ้งไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ว่าบรรยากาศก็คือสวยงามแบบนี้เลยราคาของที่นี่นะจะอยู่ที่อย่างที่เอ่ยมาเนี่ยมันจะเป็นโซนที่แบบเอารถมาจอดแบบนี้นะคะซึ่งวันนี้คือเงียบจัดไม่มีคนเลยนะคะก็คือของเอ๋ยเนี่ยจะอยู่ที่ราคา350 บาทนะแต่ว่าโซนที่เป็นปกติเอ๋ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวเอ๋ยเนี่ยจะทิ้ง contact นะคะไว้ให้ในแคปชั่นนั่นเองนะเฮ้ยแต่ว่าบรรยากาศดีมากแล้วก็เหมือนแบบทะเลอะทุกคน feel เหมือนอยู่ทะเลอะ ชิลมาก แต่ว่าเดี๋ยวเอ๋ยว่าเดี๋ยวเอ๋ยเนี่ยจะต้องรีบตั้งเต็นท์โอเค ลุย เสร็จแล้ว เสร็จแล้วในที่สุด ก็ดีนะ happy ดีทุกคนไหม ฟ้าสวยมากเลย จริงๆที่นี่แบบว่าเป็นที่ที่แบบเจ๋งเลยเอ๋ยชอบมากเอ๋ยรู้สึกว่ามันสงบดีนะคะ สงบแล้วก็เงียบอะแล้วก็สวยแล้วก็อยู่ใกล้กรุงเทพด้วย เหมือนอยู่ทะเลเลย แต่อาจจะไม่ได้เป็น feel แบบสวยเหมือนบอดเพราะว่าตอนที่ลพบุรีนั้นมันเป็นอ่างเล็กใช่ป่ะแต่นี่มันอ่างใหญ่อะทุกคนก็เลยแบบ โอเค แต่ว่าอากาศไม่ได้เย็นเท่าของที่บอด นะคะ เราแวะไปทักทายเพื่อนบ้าน สวัสดีค่ะ คุณน้ามาคนเดียวเหมือนกัน คุณน้าชื่ออะไรคะ
สุนจ้าสุนทรีค่ะ
คุณน้าศูนย์อ๋อโห นี่คืออยู่ใกล้กันเลยนะ เราอยู่ใกล้ๆกัน คุณน้าบอกว่าเมื่อกี้คุณน้าชวนกินปลาเผา
ปรับ
หนูบอกว่าหนูไม่มีอะไรมาแลกคุณน้าเลยเพราะว่าหนูว่ามีมาม่า แต่เดี๋ยวหนูไปทำกับข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวหนูมาแจมค่ะคุณน้า
อ๋อแล้วหนูทำอะไรมาม่าเหรอ
ได้ ใช่
โถ
แล้วก็เรามีน้องหมาด้วยนะ นี่ น้องหมาก็คือกินอาหารเหลือ Hello นี่ก็คือมีเพื่อนเป็นชาวมาเลเซียนะคะ Sorry, what's your name?
Mr. Tan.
Mr. Tan.
Ah,
Oh, okay. You ride a motorcycle from Malaysia?
yeah. Actually, I want to take your photo with your motorbike.
Oh, sure.
Can?
Okay.
So
You with me?
no, you,
Just me?
yeah.
Okay.
<laughs>
<laughs>
You take your photo.
Okay. ก็คือ ชิบหายแล้วทุกคนซื้อผิด นึกว่าชุดหมูชาบู ซื้อชุดแจ่วฮอนมา แต่มันก็คงกินได้กับมาม่าต้มยำแหละ ก็เป็นแจ่วฮอนต้มยำ นี่แจ่วฮอนมาม่าแจ่วฮอนมาม่าแจ่วฮอน อ่ะ ฉลาด genius ตอนนี้ก็คือตอนมืดนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะทำกับข้าว แต่ว่าเราไม่มีช้อนส้อม <laughs> ไม่มีมีด ไม่มีอะไรเลย <laughs> ก็เลยเดี๋ยวจะไปกินข้าวกับคุณน้า <laughs> รอคุณน้าสักครู่ให้คุณน้าสักครู่เดี๋ยวต้องเอาอุปกรณ์ต่างๆไปล้างก่อน เออดีนะ คือบรรยากาศดีมากเลย ตอนนี้ก็คืออยู่ในความมืด ปวดฉี่ <laughs> ต้องไปล้างของด้วยทุกคน เงียบมาก แต่ว่าวันนี้มีดาว ทุกคนเห็นดาวไหม ดาวสวยมาก โคตรดีอ่ะ ดีจัด น้ำตาจะไหล ห้องน้ำดีนะ อันนี้ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำดีมากแต่ว่า โอ๊ยไม่ไหวแล้วปวดฉี่ปวดฉี่ปวดฉี่เอ้ยนั่นเดี๋ยวไปฉี่แป๊บนึงนะ <laughs> ถ่ายลงไปเดี๋ยวรีบไปละรีบไปทำกับข้าวก่อนคุณน้ารอครัวกลางคืออันไหนอ่ะ
ตรงเนี้ยล้าง
นี่เหรอ
มาล้างได้
อ๋อมีไมโครเวฟด้วยเหรอ มีหมดเลยเหรอ
มาดูได้
โอ้ขอบคุณค่ะคุณน้าเดี๋ยวหนูล้างเดี๋ยวหนูมาล้างตรงนี้จ้ะคือที่นี่นะคะทุกคนสะดวกสบายมากเพราะว่าเขามีครัวกลางให้ด้วยก็คือใครที่แบบขี้เกียจทำกับข้าวก็คือสามารถที่จะมาไมโครเวฟที่นี่ได้นะคะ น้องตัดต่อนี่จะต้องว่าฉันแน่เลยมุมอะไรของมึงเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ครัวกลางอุ้ยเขามีครัวกลางจริงๆด้วยทุกคนเออดีว่ะอุ้ยเขามีอุปกรณ์ทุกอย่างเลยอะล้างจานก่อนล้างจานล้างผักก่อน โอเค นี่เสร็จแล้ว <laughs> เมนูอาหารเย็นของเอ๋ยนะคะ มาม่าต้มยำกุ้งแบบฮ้อน <laughs> ผสมผสานให้หมด เอาให้มันกินได้ก็พอแล้วไปฮะนี่หน้าตาดีอยู่นะนี่คุณน้าเอาปลามาให้ทาน แต่ว่าหนูจะถามคุณน้าว่าคุณน้ามีตะเกียบหรือว่าช้อนส้อมให้ยืมไหมคะโอ้ยอันนั้นโอเค รอดแล้วทุกคนคุณน้ามีตะเกียบได้ค่ะขอบคุณค่ะคือหนูว่าไม่มีอะไรเลย ใช่หนูเอามาแล้วหนูลืมหยิบช้อนส้อมมา หรือว่า ทำไงวะ ชิบหายละ ไฟ แล้วเราก็ต้ม กับปลาคุณน้าคุณน้าใจดีมาก เอาจริงๆนะทุกคนสนุกแล้วก็ดีมากเลยอะดีมากแบบบรรยากาศดีมาก แล้วเงียบสงบคนน้อย แต่ว่าแค่มันไม่เย็น <laughs> แต่ไม่มียุงนะแต่ว่ามีแมลงแบบแมลงตอมอะค่อนข้างเยอะเลยแมลงตอมไฟ น่าจะเป็นปกติในที่ที่มีแหล่งน้ำแต่น้องกบต้องการอะไรน้องกบอีกแล้ว น้องกบ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรา รอของเราสุกก่อนนะคะ นี่ทุกคนปกติเนี่ยถ้าเป็นเกาหลีก็จะเป็นมาม่าเกาหลีใช่ไหมอันนี้คือมาม่าสูตรไทย มาม่าแจ่วฮ้อน <laughs> น่ากินอยู่นะมันเป็นต้มยำกุ้งแต่ว่าเราใส่เครื่องไปด้วยนะคะ นี่รอเส้นสุกแล้วก็พร้อมทานได้ <laughs> กินรองท้องก่อน Good
การที่เราอ่ะจะมาได้ชมกับธรรมชาติเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าเราอ่ะจะได้รับกับความสบาย ทั้งหมด
หมายถึงว่าแคมปิ้งไม่ได้สบาย
บางที มันไม่ได้สบายอย่างที่ภาพมันออกเท่าไหร่ ถ้าคนที่ชอบจริงๆ จะไม่คิดถึงความลำบาก
อือฮึ
นึกออกไหม
ค่ะ
ถ้าคอแคมปิ้งจะไม่คิดว่าโอ้โหไปมันจะลำบากแค่ไหน แต่ฉันไปเพื่อ ฉันอยากจะรู้ว่าภาพที่เราเคยเห็นในอย่าง YouTube ที่เรา
อือฮึ
มาดูมาเนี่ยสวยจังเลย แต่เราอยากจะไปสัมผัสธรรมชาติอย่างนั้นจริงๆ
อืม อือฮึ
แต่ ความรู้สึกตอนที่เราไปถึงแล้วอะ มันจะเป็นอะไรที่แบบ
อืม
มัน พอไปได้เจอกับธรรมชาติที่เราคิดฝันอย่างข้างหน้าจริงๆ แล้วมันมากกว่าที่เราคิดนะ มันเป็นหูเป็นความสุขอย่างมากอะ ซึ่งจริงๆแล้วอะไอ้ภาพที่เราถ่ายออกมาเนี่ย เราไปถึงเราจะถ่ายภาพมา แล้วภาพที่ได้ออกมาเนี่ย
อืม
เราก็จะกลับมานึกว่า กว่าเราจะได้ไปสัมผัสหรือไปยืนในตรงนั้นอะ มันไม่ง่ายเลยนะ
อืมจริง
กลับมาแล้วหลังจากไปอาบน้ำมานะคะก็ ได้เวลานอน วันนี้แบบเป็นวันที่ <laughs> เหนื่อยมาก แต่คือเอาจริงๆเหนื่อยแล้วคุ้มอ่ะเหมือนที่พี่สุนบอกว่าแบบ มาแคมปิ้งมันไม่ได้แบบมาเอาความสบายอ่ะ แต่มันมาเอา ธรรมชาติ มันมาเอา feeling อะไรเงี้ย ซึ่งมันก็จริงนะทุกคน แล้วก็ เอ่ยว่า feeling ในการแบบ ขี่มอไซค์มาคนเดียว solo trip อะไม่ได้ lonely ขนาดนั้นอะรู้สึกแบบเนี้ยกลายเป็นว่ามาที่เนี่ยมีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆ ได้คุยกับคนใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็น <laughs> เพื่อนเก่า เพื่อนใหม่ หรือแม้กระทั่งต่างชาติเองก็ตามนะคะ ก็ดีใจ ที่นอนเราเหมือนเดิม Sea to Summit นะคะ อันนี้คือครั้งที่แล้วมีคนบอกเอ๋ยว่าเอ๋ยอะไม่ต้องเป่า ซึ่งสารภาพเลยนะคะว่าลืม <laughs> มา ทำเตียงกันดีกว่า ได้ยินปะ ได้ยินเสียงอะไรปะ ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่น่าใช่ ไม่เอา ไม่เอา ห้ามทัก โอเค ไม่เป็นไรหรอก รู้สึกแบบแปลกๆไงไม่รู้ว่ะ หรือมันเป็นเพราะอยู่ใกล้น้ำเราอาจจะจิตปรุงแต่ง ใช่ไหม เราจิตปรุงแต่ง โอเค ได้ที่หลายๆคนนะคะ แต่ว่าต้องทำอย่างไร เสร็จแล้วที่นอนของเราในค่ำคืนนี้ เนี่ย สบาย สบายมาก และที่สำคัญทุกคน เอ๋ยยังมีไอเทมเด็ด ที่ อันนี้นะคะ <laughs> ต้องขอขอบคุณแชมป์มากๆเพื่อนเอ๋ยเองนะ ก็คือ เอ๋ยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเอ๋ยจะมาแบบว่าแคมปิ้งใช่ปะ แบบคนเดียว <laughs> นางก็บอกว่าอ๋อล้อเออเนี่ยดีนะระวังตัวด้วย แล้วก็ให้ของขวัญดิฉันมานะคะ ซึ่งของขวัญดิฉัน คือสิ่งนี้วางกล้องก่อนนี่ เป็นของดีของเด็ดที่นางบอกเลยว่าจำเป็นมากๆต้องมีติดตัว และสิ่งนั้นคือ <laughs> นี่ค่ะ เป็นพระ หลวงปู่ทวด คือขอบคุณแชมป์มากเลยนะที่แบบ มอบสิ่งนี้ให้เอ๋ยอะคือแชมป์คงรู้ว่าเอ๋ยเป็นคนแบบแอบขี้กลัวนิดนึงนะคะทุกคนสาธุ นี่เดี๋ยวเราจะนอนไว้บนหัวเตียงนะคะ โอ้ย ในที่สุดทุกคน ได้พักผ่อนละ จบไปอีกวันนะคะสำหรับการมา แคมปิ้งแบบโซโล่ จริงๆ ก็ดีมากเลยนะ ดีแบบ <sighs> มีความสุข วันนี้ขอไป นอนกันแล้วไม่ไหวยมมากเลย Good night ค่ะทุกคน โอ๊ย เปิดปิดยาก โอ้ยลมแรงมาก คนลงแรงมาก พายุเข้า เฮ้ย พายุเข้าแน่ๆ แล้วก็ดิฉันก็คือ ไม่สบายค่ะป่วย หนาวมาก ตอนนี้หนาวมาก
ไม่สดใส
นี่เลยค่ะ
นี่
ขอบคุณค่ะ นี่ ขอบคุณค่ะ
ชอบ
ชิวชิว
<laughs>
ตัดภาพมาที่หนูก็คือ
มันรู้สึกอบอุ่นมากอ่ะ <laughs>
นอนไม่ได้ ขอบคุณค่ะอ๋อ
อ่ะเดี๋ยวสิลูกอันนี้นะเอาน้ำผึ้งไหม
ยังไม่เสร็จเหรอคะ อ๋อไม่เอาค่ะพี่หนูกินสดๆ
ไม่เอาเนาะเอาน้ำร้อนใส่หน่อยสิ
อ๋อ
มันเป็น
เข้มเข้มเข้มก็ได้นะหนูชอบใช่
เอาเข้มเหรอ ไม่งั้นมันจะไอ้นี่นะ
มันจะขมไปใช่ไหมคะ
มันจะเย็น
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะมันต้มมานาน
มาถึงตรงนี้นะ solo trip ครั้งนี้พิสูจน์แล้วค่ะว่าการเที่ยวคนเดียวไม่ได้เหงาอย่างที่คิดเลย เอ่ยว่าอาจจะเป็นเพราะแบบช่องว่างที่เราเดินทางคนเดียว กลับทำให้เราเนี่ยได้เจออะไรใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆ หรือว่าเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงเลยตลอดทาง ซึ่งถามว่าเฮ้ยช่วงเวลานี้เราได้อยู่กับตัวเองไหม มันได้แน่นอนค่ะ แต่สิ่งที่เอ๋ยได้รับมากกว่านั้นนะ เอ๋ยว่ามันเป็นการที่แบบเราได้เห็นมุมมองของคนอื่นๆ ได้เข้าใจว่าทำไมแต่ละคนเขาถึงออกเดินทางในแบบของตัวเอง และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ มันให้พลังใจกับเรา แม้ว่ารอบนี้นะร่างกายของเอ๋ยเนี่ยจะไม่ค่อยพร้อม แต่ว่าพอพักแป๊บเดียวก็พร้อมไปต่อแล้วค่ะ เหมือนที่เขาว่ากันว่าออกไปเจอโลก แล้วก็ให้โลกช่วยเติมพลังให้เรา <laughs> และทริปหน้านะคะ เอ๋ยจะเดินทางไปที่ไหนต่อก็รอติดตามได้เลยนะคะ